เพื่อนๆรอฟังอยู่ใช่ไหมคะ นั่นไงพี่นกเงือกและผองเพื่อนมาแล้ว พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ บูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษา
แก้ว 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 สวัสดีค่ะน้องๆ พี่นกเงือกใจดี รักครอบครัว จากป่าฮาลาบาลามาแล้วค่ะ และวันนี้พี่นกเงือกก็มาพร้อมกับผองเพื่อนเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นพี่หิ่งห้อยที่คอยกระพริบแสง วับวาวับวาเวลากลางคืน และพี่โฉมงาม ปลาแสนสวยแห่งท้องทะเลปัตตานีน้องๆจะมีความสุขสนุกสนานไปกับพี่นกเงือกและผองเพื่อนแน่นอน ในรายการบูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษา ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ บูเดาะซูกอ รายการที่จะสร้างความสุข ความสนุกสนาน เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ แต่ก่อนที่น้องๆจะไปพบกับเพื่อนๆของพี่นกเงือก ช่วงนี้พี่นกเงือกมีเพลงมาฝากน้องๆค่ะ ในเพลงที่มีชื่อว่าเป็ดน้อย จากอัลบั้มเมล็ดน้อยนักเดินทางค่ะ
ตัวอะไรกำลังว่ายน้ำเด็กๆร้องถามว่าตัวอะไร มีปีกขนงามสดใสส่งเสียงร้องไปกาบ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  ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายตามแม่มาสอดสายสายตามองหากุ้งหอยปูปลาอยู่ตามริมคลอง ใครรู้ใครรู้ใครรู้ต้องลองบอกมาสอดสายสายตามองหาส่งเสียงร้องมากิบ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  ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายตามแม่มาสอดสายสายตามองหากุ้งหอยปูปลาอยู่ตามริมคลอง ใครรู้ใครรู้ใครรู้ต้องลองบอกมาสอดสายสายตามองหาส่งเสียงร้องมากิบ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  กาบกาบกิบกิบกิบกาบกาบกิบกิบกิบ
น้องๆ คะ เพลงที่จบลงไปคือเพลงเป็ดน้อยค่ะ เป็ดน้อยว่ายน้ำกันทั้งครอบครัว ร้องกาบกาบกาบ หาอาหารกินอย่างสนุกสนานเลย แหม ช่างเป็นครอบครัวเป็ดที่มีความสุขมากเลยนะคะน้องๆ น้องๆ คะ ตอนนี้ได้เวลาที่พี่นกเงือกจะนำน้องๆ ไปเรียนรู้กับสิ่งที่น่าสนใจ ที่เด็กๆ อย่างน้องๆ ก็ทำได้ ในช่วงเด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียว
ช่วงเด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียว
น้องๆ คะ น้องๆ อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้าหากว่าอยากมีร่างกายที่แข็งแรง มาฟังเรื่องที่พี่นกเงือกนำมาฝากกันในวันนี้เลยนะคะ เด็กที่แข็งแรงในวันนี้ คือผู้ใหญ่ที่แข็งแรงในวันหน้า เพราะฉะนั้นน้องๆ ต้องอย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องออกกำลังกายด้วย คำตอบก็คือ การเคลื่อนไหว การออกแรง การออกกำลังกายที่เหมาะสมจะช่วยให้การเจริญเติบโตของระบบกระดูก ระบบกล้ามเนื้อ และระบบข้อต่อต่างๆของร่างกาย พัฒนาไปอย่างเหมาะสมกับช่วงวัย นอกจากนี้การออกกำลังกายก็จะส่งผลดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ช่วยควบคุมน้ำหนักตัว รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพจิต และสร้างนิสัยให้รักการออกกำลังกายด้วยล่ะค่ะน้องๆ หากน้องๆมีนิสัยรักการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จะสามารถลดปัจจัยเสี่ยง และลดการเกิดโรคที่มีสาเหตุจากการออกกำลังกาย ได้แก่โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน รวมทั้งโรคอ้วน เมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ด้วยยังไงล่ะคะน้องๆ มาถึงตอนนี้เราก็มาดูกันถึงหลักการง่ายๆ ในการออกกำลังกายสำหรับเด็กๆกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ น้องๆต้องลดหรือว่าหลีกเลี่ยงการนั่งหรือนอนที่ไม่จำเป็นอย่างเช่น นั่งดูหรือนอนดูโทรทัศน์ นั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์ นั่งเล่นแท็บเล็ต เมื่อน้องๆลดการนั่งๆนอนๆ โดยไม่จำเป็นได้แล้ว เราก็ออกกำลังกายกันเลยค่ะ ซึ่งน้องๆควรออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน กิจกรรมที่ทำได้อย่างเช่น กิจกรรมเข้าจังหวะ กิจกรรมการละเล่นได้แก่รำวง จักเกยอร์ ตีจับ มอน ซ่อนผ้า งูกินหางเป็นต้น แบบนี้ต้องชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยแล้วล่ะ ขณะเดียวกันนะคะ น้องๆควรฝึกความแข็งแรงแล้วก็ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อด้วย อย่างเช่นนอนยกตัว ทำกายบริหาร ดันพื้น ดึงข้อ ถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบนี้เนี่ย ก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่นะคะ เพราะหากน้องๆทำผิดวิธี อาจจะเกิดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายได้ค่ะ การช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้ด้วยนะคะน้องๆ เพราะว่าร่างกายของเราได้เคลื่อนไหว น้องๆก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน งานสวน ส่วนการวิ่งเล่น เดินเล่น เดินไปซื้อของ ปั่นจักรยานเล่น หรือปั่นจักรยานไปโรงเรียน ก็เป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ ในการออกกำลังกายนั้นนะคะที่สำคัญเลยค่ะต้องออกกำลังกายให้เรารู้สึกเหนื่อยระดับปานกลางขึ้นไป น้องๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วระดับปานกลางขึ้นไปเป็นยังไง เหนื่อยระดับปานกลางขึ้นไปสังเกตได้โดยน้องๆจะรู้สึกว่าน้องๆเนี่ยหายใจเร็วขึ้นแล้วก็เหงื่อซึมค่ะ แล้วก็ในส่วนของการออกกำลังกายนั้นน้องๆควรทำกิจกรรมทางกายให้ได้รวมๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงทุกวันและในการออกกำลังกายที่สำคัญเลยนะคะน้องๆน้องๆต้องออกกำลังกายด้วยความระมัดระวังเล่นอย่างปลอดภัยและควรดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ น้องๆก็ได้ทราบถึงประโยชน์และวิธีการออกกำลังกายสำหรับเด็กๆกันไปแล้วน้องๆก็อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมชวนสมาชิกในครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆของน้องๆไปออกกำลังกายกันนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าการออกกำลังกายเด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะ น้องๆคะน้องๆก็ได้เรียนรู้ถึงสิ่งที่เด็กๆทำได้กันไปแล้วในช่วงเด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงน้องๆก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะถ้าน้องๆทำได้น้องๆก็จะมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ น้องๆเตรียมตัวพร้อมที่จะไปออกกำลังกายกันแล้วหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปออกกำลังกายพร้อมกับพี่นกเงือกกันเลยแก้วแก้วแก้วไปไปออกกำลังกายกัน
เตรียมพร้อม ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม พวกเรามาเชิญมาเล่นกีฬาด้วยกันดีกว่ามาสั่งพลานาไม่ให้แข็งแรง พวกเรามาเชิญมาเล่นกีฬาด้วยกันดีกว่ามาสั่งพลานาไม่ให้แข็งแรง ออกกำลังกายทุกๆวันจะดีออกกำลังกายแล้วไม่มีโรคภัยชอบกินแล้วก็นอนไม่ยอมทำอะไร อีกหน่อยนานไปเดี๋ยวกลายเป็นปู ออกกำลังกายพาให้ใจชื่นบานไม่ออกกำลังแล้วระวังจะแย่ ออกกำลังกายไม่มีวันอ่อนแอ อย่าได้ท้อแท้ขอจงมั่นใจ พวกเรามาเชิญมาเล่นกีฬาด้วยกันดีกว่ามาสั่งพลานาไม่ให้แข็งแรง พวกเรามาเชิญมาเล่นกีฬาด้วยกันดี ดีกว่ามาสั่งพลานาไม่ให้แข็งแรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พวกเรามาเชิญมาเล่นกีฬาด้วยกันดีกว่ามาสั่งพลานาไม่ให้แข็งแรง พวกเรามาเชิญมาเล่นกีฬาด้วยกันดีกว่ามาสั่งพลานาไม่ให้แข็งแรง ออกกำลังกายทุกๆวันจะดีออกกำลังกายแล้วไม่มีโรคภัยชอบกินแล้วก็นอนไม่ยอมทำอะไร อีกหน่อยนานไปเดี๋ยวกลายเป็นปู ออกกำลังกายพาให้ใจชื่นบานไม่ออกกำลังแล้วระวังจะแย่ออกกำลังกายไม่มีวันอ่อนแอ อย่าได้ท้อแท้ขอจงมั่นใจ พวกเรามาเชิญมาเล่นกีฬาด้วยกันดีกว่ามาสั่งพลานาไม่ให้แข็งแรง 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 พวกเรามาเชิญมาเล่นกีฬาด้วยกันดีกว่ามาสั่งพลานาไม่ให้แข็งแรง
บูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษา รายการที่จะสร้างรอยยิ้ม ความสุข สนุกสนาน และเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ
น้องๆ คะ ช่วงนี้พี่หิ่งห้อย เพื่อนของพี่นกเงือก รอน้องๆ อยู่ค่ะ ได้เวลาที่น้องๆ จะได้ไปชื่นชมธรรมชาติที่แสนจะสวยงามกับพี่หิ่งห้อย ในช่วงตะลุยโลกกว้างกับพี่หิ่งห้อยแล้วล่ะค่ะ
ช่วง ตะลุยโลกกว้างกับพี่หิ่งห้อย
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่หิ่งห้อย แมลงตัวจ้อย ที่ชอบกระพริบแสง วับวาววับวาว พี่หิ่งห้อยอาศัยอยู่ที่ป่าชายเลน อ่าวปัตตานี อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ พี่หิ่งห้อยมีเพื่อนๆอีกเป็นแสนแสนตัว ที่จะคอยกระพริบแสงวับวาววับวาว ให้น้องๆได้ชมความงามยามค่ำคืนค่ะ วันนี้พี่หิ่งห้อยไม่ได้มาตัวเดียวนะคะ พี่หิ่งห้อยพาเพื่อน ที่อาศัยอยู่ที่อ่าวปัตตานีมาด้วยหนึ่งตัว สัตว์ตัวนี้น้องๆคงชอบกิน เพราะเนื้อหวานอร่อย นั่นก็คือเจ้ากุ้งหนวดยาว อ้าวเจ้ากุ้ง ทักทายเด็กๆหน่อยเร็ว สวัสดีครับน้องๆ พี่กุ้งอาศัยอยู่ที่อ่าวปัตตานี บ้านหลังใหญ่ของเรา มีสัตว์น้ำมากมายปูปลาหอยก็เพื่อนๆพี่กุ้งทั้งนั้นแหละครับ แต่พี่กุ้งมักอาศัยอยู่บนพื้นทราย ตามสาหร่ายทะเล หรือตามบริเวณก้อนหิน ถ้าป่าชายเลนอุดมสมบูรณ์ ก็ได้เป็นที่อยู่ของพี่กุ้งแล้วก็เพื่อนๆสัตว์น้ำด้วยกันครับ พี่หิ่งห้อยบินอยู่ข้างบนอย่างนี้ พี่หิ่งห้อยเห็นพี่กุ้ง มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวเอาไว้ มีหนวดหนึ่งคู่ที่ยาวออกมากว่าหนวดเส้นอื่นๆ พี่หิ่งห้อยว่า ส่วนหลังที่โค้งงอของพี่กุ้งอะนะคะ เหมือนคันธนูเลยนะ หางของพี่กุ้งที่แผ่ออกมาก็เหมือนพัด แหม พี่หิ่งห้อยก็ช่างเปรียบเทียบลักษณะของพี่กุ้งให้น้องๆฟังชัดเจนดีนะครับ พี่หิ่งห้อยครับ แล้วตรงหัวของพี่กุ้งก็ยังมีขาเอาไว้สำหรับเดินด้วยนะ ส่วนท้องของพี่กุ้ง หรือที่เด็กๆมักเรียกว่าตัวกุ้ง ก็จะมีขาเล็กๆ ที่พี่กุ้งเอาไว้สำหรับว่ายน้ำครับ พี่หิ่งห้อยครับ แล้วถ้าพี่กุ้งเกิดบาดเจ็บขาเดินไม่ได้ว่ายน้ำไม่ได้นะครับ หรือว่าตาเนี่ยเกิดบาดเจ็บ พี่กุ้งก็สามารถสลัดส่วนที่บาดเจ็บทิ้งไป แล้วก็สร้างส่วนนั้นขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อ๋อ พูดให้น้องๆเข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าขาส่วนไหนไม่ดีก็สลัดมันทิ้งไป แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วครับพี่หิ่งห้อย แล้วน้องๆทราบไหมครับว่า กุ้งจะวางไข่ไว้ใต้ขาที่ใช้ว่ายน้ำนี่แหละครับ เวลากุ้งจะว่ายน้ำไปไหน ก็จะเอาไข่อันเล็กๆไปด้วย โอ้โห ใช้ขาที่มีหลายๆขาของกุ้งหนีบไข่เป็นร้อยๆฟองไป แล้วว่ายน้ำไปมาได้อีก เก่งจังเลยนะคะพี่กุ้ง แล้วนานไหมคะพี่กุ้ง กว่าไข่จะฟักเป็นตัว ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนครับ เป็นไงคะน้องๆ จากกุ้งหนึ่งตัวก็จะมีกุ้งอีกเป็นร้อยๆตัวให้เราได้กินกัน น้องๆ คะ ถ้าเราอยากเห็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เราก็ต้องช่วยกันนะคะ รักธรรมชาติไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง แค่นี้เด็กๆอย่างเราก็ทำได้ใช่ไหมคะ แล้วพวกเราก็จะได้เติบโตขึ้นมา พร้อมกับมีธรรมชาติสวยๆ มีกุ้งหอยปูปลาให้น้องๆได้กิน มีประโยชน์ ช่วยให้น้องๆเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงค่ะ วันนี้พี่หิ่งห้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากเลยนะคะ ที่มาพูดคุยกับน้องๆ แล้วพบกับพี่หิ่งห้อย แมลงตัวจ้อยที่ชอบกระพริบแสงวับวาววับวาวได้ใหม่นะคะ ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่หิ่งห้อยมากเลยนะคะ ที่นำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากน้องๆ น้องๆก็ได้รู้จักกับพี่กุ้ง เพื่อนของพี่หิ่งห้อยไปแล้ว คราวนี้น้องๆก็ได้ทราบถึงธรรมชาติของกุ้ง ว่ามีวิถีชีวิตเป็นอย่างไร น่าสนใจเลยใช่ไหมคะน้องๆ แหม ฟังเรื่องราวของพี่หิ่งห้อยแล้วเนี่ย หลายคนบอกว่ากำลังสนุกเลยทีเดียว เสียดายจังที่หมดเวลาของพี่หิ่งห้อยซะแล้วแต่ไม่เป็นไรค่ะน้องๆ พี่หญิงห้อยที่น่ารัก ก็จะกลับมานำน้องๆ ตะลุยโลกกว้างกันใหม่ในคราวหน้า ในรายการบูเดาะซูกอหนูน้อยหรรษา น้องๆอย่าลืมฟังรายการนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับเพื่อนของพี่นกเงือกอีกคนนึงนั่นก็คือพี่โฉมงาม ปลาแสนสวยแห่งท้องทะเลปัตตานี วันนี้พี่โฉมงามมีนิทานสนุกๆมาฝากน้องๆเช่นเคยค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานสนุกๆกับพี่โฉมงาม ช่วงนี้พี่นกเงือกมีเพลงเพราะๆมาฝากน้องๆ ชื่อเพลงทะเลแสนงามค่ะ
นั่นทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล นั่นแหละสีพระหัตถ์ พระเจ้าทรงสร้างไว้ ให้เราชื่นใจ ยามเมื่อได้ชื่นชม นั่นทะเลแสนงา ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล นั่นแหละฝีพระหัตถ์ พระเจ้าทรงสร้างไว้ ให้เราชื่นใจ ยามเมื่อได้ชื่นชม
แก้ว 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 ฟังเพลงนี้แล้วเนี่ย พี่นกเงือกคิดถึงทะเล อยากจะไปเที่ยวทะเลจังเลย พี่นกเงือกมีความสุขสดชื่น เหมือนอยู่ริมทะเลเลยล่ะค่ะน้องๆ น้องๆ คะ ช่วงนี้อีกหนึ่งความสดชื่น ความสนุกสนานที่รอน้องๆอยู่ นั่นคือนิทานจากพี่โฉมงาม วันนี้พี่โฉมงามจะมีนิทานสนุกๆเรื่องอะไรมาฝากน้องๆ เราไปพบกับพี่โฉมงามกันเลยค่ะ
สร้างเสริมจินตนาการกับนิทานของคุณหนูหนูช่วงเปิดโลกนิทาน
ลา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 เย่เย่เย่กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะน้องๆ พี่โฉมงามเองค่ะ ปลาแสนสวยจากท้องทะเลปัตตานี มีพี่โฉมงามที่ไหน ก็มีนิทานสนุกสนุกมาฝากกันอย่างแน่นอนนะคะ นิทานที่พี่โฉมงามนำมาฝากน้องๆวันนี้ แอบกระซิบนิดนึง ว่าเป็นนิสัยที่ไม่น่ารักเลย น้องๆอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดเลยนะ กับนิทานเรื่อง ดอกเข็มหลงผิด จากเว็บไซต์การ ดอท ที วี เว็บไซต์สื่อการสอนและสาระน่ารู้สำหรับเด็กอนุบาล ใครพร้อมจะฟังแล้ว ยกมือขึ้น พร้อมแล้วใช่ไหม งั้นไปฟังกันเลย
ณ สวนดอกไม้ที่สวยงาม มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่ง ตลอดทั้งปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมความงามของสวนนี้ไม่เคยขาด เป็นเพราะเจ้าของสวนและคนทำสวนเอาใจใส่ดูแลจัดแต่งดอกไม้ ต้นไม้ด้วยความรัก ทำให้สดชื่นสวยงามอยู่เสมอ มีทั้งดอกกุหลาบ พิทูเนีย รักเร่ ทิวลิป ดอกไม้แต่ละแปลงก็ทำหน้าที่เป็นอย่างดี บานสลับสีเหลือง แดง ม่วง ขาว สวยงามบาดตา อยู่มาวันหนึ่ง ดอกเข็มที่ถูกปลูกไว้เป็นแนวริมทางเดินในสวน ก็เกิดน้อยใจขึ้นมา เพราะเมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาในสวน ก็พากันไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆ ไม่เคยมีใครอยากมาถ่ายรูปกับพวกตนบ้างเลย นี่ พวกเราดูสิ ที่แปลงกุหลาบนั่นน่ะ มีคนเข้าคิวรอถ่ายรูปอีกแล้วล่ะ ทำไมไม่มีใครมาสนใจเราบ้างเลย เราเป็นดอกไม้ที่ไร้คุณค่าจริงๆ
ใช่ใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ขนาดชูดอกก็แล้ว พยายามโบกไหวก็แล้ว ไม่มีใครมาถ่ายรูปพวกเราเลย น่าน้อยใจจริงๆ
แล้วพวกดอกเข็มก็พากันร้องไห้ด้วยความน้อยใจและอิจฉาดอกไม้อื่นๆ นี่นี่เธอ ฉันคิดแผนการอะไรออกแล้วล่ะ เอาแบบนี้มา เราให้พวกแมลงช่วยดีกว่า แล้วเหล่าดอกเข็มในแปลงก็ตกลงกับฝูงแมลงว่า ขอให้แมลงไปวางไข่ไว้ที่ดอกไม้อื่นๆให้ทั่วสวน เธอเห็นด้วยไหมล่ะ
ดีดีดีตกลงตามนี้เลยเธอ
ได้ได้ได้เลย พวกแมลงก็ตกลงรับงานนี้ เพราะใครๆก็รู้ว่าน้ำหวานจากดอกเข็มนั้นอร่อยมากแค่ไหน พวกแมลงพากันไปวางไข่ไว้ที่ดอกไม้ต่างๆ ทั่วทั้งสวน ผ่านไปเพียงเจ็ดวัน ลูกหนอนเล็กๆ ก็ฟักออกจากไข่พร้อมกัน ดอกไม้ทุกดอกในสวนต่างมีหนอน เหล่าหนอนกัดกินดอกไม้ด้วยความหิว และโตขึ้นอย่างรวดเร็ว สวนดอกไม้ที่เคยสวยงาม กลับมีแต่ดอกไม้กลีบแหว่ง ใบขาด บางต้นก็ถึงกับตายไปเลย เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสวนอีก เจ้าของสวนจึงขาดรายได้ นานเข้าก็ต้องปลดคนทำสวนออก และปิดกิจการลงในที่สุด เมื่อประตูของสวนปิดลงอย่างถาวร ไม่มีดอกไม้สวยๆบานอยู่ในสวนอีกต่อไป เหลือเพียงเหล่าดอกเข็มเท่านั้น <laughs> ทำไมนะเป็นแบบนี้ไปได้ ถึงเราจะไม่มีดอกไม้สวยๆมาเป็นคู่แข่งแล้ว แต่ก็ไม่มีใครมาเที่ยวชมสวนเลยล่ะ
ใช่ งั้นสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดก็ไม่มีความหมายนะสิ และสุดท้ายก็ไม่มีใครชื่นชมดอกเข็มอย่างเราอยู่ดี
ถึงตอนนี้ดอกเข็มทั้งหลายก็เข้าใจแล้วว่า การที่ตนวางแผนทำร้ายคนอื่นนั้น มันย่อมส่งผลร้ายมาถึงตัวเองด้วย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ค่ะว่า ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว พูดง่ายๆก็คือ การที่เราคิดร้ายหรือว่าอยากจะกลั่นแกล้งคนอื่นเนี่ย สุดท้ายก็อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ ที่ต้องได้รับความทุกข์หรือความเสียใจ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่เห็นใครมีของหรือว่าอะไรที่ดีกว่าเรา เราก็ไม่ต้องไปอิจฉานะคะ ที่สำคัญคือ เราต้องเป็นเด็กดีค่ะ แค่นี้น้องๆก็จะมีความสุขทุกวันแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่แค่นี้ น้องๆก็จะมีความสุขทุกวันแล้วล่ะค่ะ พี่โฉมงามรับประกันได้เลย ว่าแต่ตอนนี้ เวลาของพี่โฉมงาม ปลาแสนสวยจากท้องทะเลปัตตานี หมดลงแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมเป็นเด็กดีกันด้วยนะคะน้องๆ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ลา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 
ขอบคุณพี่ปลาโฉมงาม พี่ปลาแสนสวยมากเลยนะคะสำหรับนิทานสนุกสนุกเรื่องดอกเข็มหลงผิด ยังไงน้องๆก็อย่าเอาเยี่ยงอย่างดอกเข็มนะคะ เห็นไหมล่ะคะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว พี่โฉมงามก็จะมีนิทานสนุกๆมาฝากน้องๆเป็นประจำในรายการบูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษานะคะ น้องๆ คะ รายการบูเดาะซูกอหนูน้อยหรรษาสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวภาคใต้ตอนล่าง และสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนสสย ที่เปิดโอกาสให้พี่นกเงือกและผองเพื่อนมาพบกับน้องๆ ค่ะ พี่นกเงือกและผองเพื่อนจะกลับมาพบกับน้องๆ ใหม่ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้พี่นกเงือกและผองเพื่อน ขอลาน้องๆไปก่อน แก้ว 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 พี่นกเงือกไปแล้วนะคะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ
ลุงเจ้าขามาช่วยกัน ช่วยผูกโบของขวัญให้ทีลุงผูกโบ โบเจสี ด้วยวันนี้วันเกิดทะเล ลุงเจ้าขามาช่วยกัน ช่วยผูกโบของขวัญให้ทีลุงผูกโบ โบเจสีด้วยวันนี้วันเกิดทะเล ให้สุขี Happy Birthday ให้ทะเลจงอายุยืน ให้สุขี Happy Birthday ให้ทะเลจงอายุยืน ลุงเจ้าข มาช่วยกัน ช่วยผูกโบของขวัญให้ทีลุงผูกโบ โบเจ็ดสี ด้วยวันนี้วันเกิดทะเล ให้สุขี Happy Birthday ให้ทะเลจงอายุยืน ให้สุขี Happy Birthday ให้ทะเลจงอายุยืน